เอริก เทน ฮากเปิดใจเสียงแข็งแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง แต่แมนยูไนเต็ดโดนยิงไปถึง 4 ประตูเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้อย่างยิ่ง หลังจากที่กาดิสทีมอันดับ 19 ของลาลิกาสเปนเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ 4-2 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังความพ่ายแพ้ทำให้เอริก เทน ฮากออกมาเปิดใจผ่านสื่อ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า 15 นาทีแรกของเกมที่เสียถึง 2 ประตู เป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆ เหมือนไม่ได้นำจิตวิญญาณมาเล่นในเกมนี้ด้วย โดยเฉพาะประตูที่ 2 ที่ป้องกันไม่ดี เราไม่มีความสุขกับเกมแบบนี้เลย และจะพยายามหาสิ่งดีๆ เพื่อที่จะเป็นไฟในการแก้ไขทีมต่อไป ค่อนข้างชัดเจนว่าเราไม่ได้ตื่นแล้วหลับไปในช่วง 15 นาทีแรก การได้ประตูที่ 2 เรามีการป้องกันที่ไม่ดี โดยเฉพาะแดนกลาง เรายอมรับไม่ได้ประตูแรกก็เช่นเดียวกัน แต่หลังจากนั้นเราอยู่ในเกมแต่ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้ เราไม่มีความสุขกับเกมแบบนี้อย่างแน่นอน คุณจะคิดในแง่บวกมากกว่า แม้ว่าคุณจะแพ้ แต่วันนี้มีแง่ลบมากกว่าเอริก เทน ฮากนะครับได้กล่าวไว้นั่นเองอันนี้ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย